สวัสดีครับ วันนี้ วันที่พฤหัสนะครับอันนี้แต่จะไปลงน่าจะไปลง พฤหัสที่23 น่าจะไปลงวันที่ วันเสาร์นะวันอาทิตย์เนี่ยฮะอันนี้เป็นมาพูดถึงหุ้นต่ำบาทนะแล้วมีหุ้นบางตัวที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ BWG เนี่ยแต่ก่อนมันดูดีเลยนะไอ้ตรงที่อยู่แถวๆเนี่ยแต่มันดันผ่านตรงนี้ไม่ได้นะนี่รายวันนะครับ เนี่ยมันผ่านไม่พอผ่าน74ไม่ได้มันเหมือนดูเหมือนจะย่อนะอันนี้ พูดยากนะเพราะว่าถ้าดูรายสัปดาห์นะครับมันขึ้นมาแล้วมันพักฐานเนี่ย ตรงเนี้ยก็ต่ำสุดใช่ไหมจุดคัดล้อตรงเนี้ยเอากว้างๆเนี่ย57 ตังค์ แต่มันพยายามจะขึ้นแต่มันไม่ขึ้นเราก็ ถ้ากราฟอย่างนี้เราต้องรอหน่อยนะครับ รอวอลลุ่มมันมาแล้วมันดูที่มันก็จะชากมันจะตบขึ้นหรือตบลงถ้ามันตบลงก็เพราะตรงนี้มันหลุดเหมือนกับ เป็นแนวรับธรรมชาตินะครับเพราะมันมีจุด2จุดตรงนี้เห็นปะ เนี่ยรับตรงนี้พอดีอ่ะคือจากอันนี้แนวต้านมันกลายเป็นแนวรับแล้วนะถ้าหลุดตรงนี้มาไม่ดีแล้วนะฮะมันอาจจะลงไปถึง57 บาท56 ตังค์เลยนะ อันนี้รอนะครับมีคนถามมาบอกว่าทำยังไงก็ รอดีกว่าเพราะว่า อย่างวันเนี้ย โวลุ่มมหาศาลและ140,000 ล้านแต่มันก็ขึ้นเลยกับหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยเซ็ตร้อยเข้าไปดิ True KBank อะไรอย่างเงี้ย SCB KBank SCB True 3 ตัวนี้ก็ล่อเข้าไปผมว่านะ น่าจะ 25% ของโวลุ่มหรือจะ 30% ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็รอก่อนละกันถ้าจะเล่นน่ะมันก็มี ตี trend line อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะแคบไปหน่อยนะทะลุไปก็อาจจะสั้นๆได้ แต่ขึ้นไปอย่างเงี้ย74 ตังค์ก็ต้อง ทำกำไรก่อนแต่ถ้ามันทะลุไปได้วันเดียวก็ปล่อยไปเลยนะครับเพราะว่าทะลุ74 ตังค์ก็จะสวยมากนะฮะ แต่อันนี้ มันยังไม่ถึงเวลามั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งในกรอบเนี่ยไปก่อนนะ ถ้าวันที่7 ตุลาตั้งหลายวันนะถ้ามันไม่ ได้ออกนอกกรอบมันจะทางตันวันที่7ที่8 ตุลาอะไรเงี้ย อันนี้ก็ควรระวังนะครับอันนี้ ก่อนผมดูสวยมากเลยแต่พอหลุดมาอย่างเงี้ยรูปร่างอย่างนี้เราก็เฉยๆไว้นะฮะ SDC เนี่ยก็มีคน เล่นเยอะนะแล้วก็มีคนจริงๆติดมันก็คงไม่ค่อยติดหรอกแต่มันมากี่บาทนะ มันมาจาก3.43 มา3.50 บาทก็ได้ คงติดสมัยก่อนนะแต่ช่วงเล่นที่ผ่านมาเนี่ย มันคือสามารถเทเลคอมอ่ะไม่แน่ใจนะไอตัวซิมอ่ะ ไอโมบายใช่ไหม เราไม่รู้ธุรกิจเปลี่ยนไปยังไงนะผมเคยเล่นตั้งแต่สามารถไอโมบายนานแล้วน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อ แล้วผมก็เคยเล่น OTO เนี่ย OTO ก็ดีนะกำไรดีนะครับ บริษัทตอนนี้ไม่รู้ก็ ขายหมดแล้วมั้ง นี่ครับดูอย่างเงี้ยมันเกิดณวันที่เนี่ย 17 กันยาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยก็โดนทุบฟลอร์เลย แต่ volume มันก็ไม่ได้เยอะมากมาย ไม่รู้ทำไมนะ ใครถึงโยนทิ้ง หรือมันอะไรเกิด ผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ย จริงๆหุ้นเนี่ยมันชอบมีไส้ยาวๆเยอะนะ แล้วก็ ตบลงมาแล้วก็ลากขึ้นใหม่ๆอ่ะอันนี้ไม่รู้นะครับทำไม ถึงทำอย่างนี้จริงๆทำแล้วกราฟมันก็ ไม่รู้เหมือนเขาจะทำพยายามทำให้กราฟมัน ยังไงล่ะ ให้มันสวยขึ้นมั้งคือตบพยายามไม่รู้นะ ให้ RSI มันได้ต่ำๆลงแต่มันต้องใช้เวลาหลายแท่งอ่ะไม่ใช่แท่งเดียวมันไม่ลงหรอก มันก็อยู่อย่างนั้นนะนึกออกไหมฮะ มันต้องใช้แบบสมมติคุณจะใช้ตบให้กราฟ RSI ลงหลายๆลงเยอะๆเนี่ยคุณก็ต้องตบลงมา 2-3 แท่ง 4 แท่งก็คือเป็นอย่าง week เนี่ยก็ต้องเยอะเลยแหละแต่คุณตบมันแท่งเดียวเนี่ย มันก็ทำได้เฉพาะราย 120 นาทีแค่นั้นเอง รายวันยังก็แทบจะไม่มีผลเลย อันนี้ถ้าจะถามว่า cut loss ตรงไหนนะ จริงๆเนี่ย เป็นผมนะ ผมจะดูตรงนี้ 70 ตังค์เนี่ย เป็นผมไปแล้ว แล้วมันก็จะมาปิด gap ตรงนี้นะครับ59 ตังค์58 ตังค์ก็ระวังไว้นะครับตรงนี้ พวกนี้ต้องเล่นแบบ pure เทคนิคเลยนะ ไม่ต้องไปดูข่าว ไม่ต้องไปดูอะไรนะครับ หุ้นอย่างต่ำบาทเนี่ย แต่รายสัปดาห์มันก็ดูดีนะครับ รายวันก็ดูดี แต่ราย 120 นาทีเฉยๆนะฮะ ไม่มีอะไร tritn เนี่ย tritn ก็ดู ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าไม่ผ่านตรงนี้สักทีนะ มันข้อเสียของ tritn เนี่ยมันไม่เหมือน sdc นะฮะ sdc มันขาขึ้นเห็นไหมราย week อ่ะแต่ tritn เนี่ย พึ่งลงมา จริงๆตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ตรงนี้ผมไม่ได้คิดว่าขึ้นนะ ผมว่า technical rebound นะก้อนเนี่ยที่ทางขวามือเนี่ยตอนนี้อันนี้เป็นขาลงมา มันพยายามจะเด้งให้พ้นน้ำขึ้นไปแต่มันยังเด้งไม่ได้ ถ้ามันเด้งไม่ได้ก็ดีนะ อาทิตย์หน้าแล้วทะลุตรงนี้ไป ผมว่า ค่อยตามก็ยังไม่สายนะ33 ตังค์ เนี่ยครับ33 ตังค์แล้วละ ถ้ามันทะลุไปก็ไปปล่อย ที่45เลยนะครับ หรือใครมีอยู่ก็ อย่าดู trend line นี้ด้วยกันนะครับ แต่นิดเดียว เพราะว่า พวกเนี้ยตัวเล็กๆอ่ะ เล็กกว่า60 ตังค์70 ตังค์เนี่ยตี trend line แล้วมันค่อนข้างจะ error นะ เพราะว่าช่องหนึ่งมันคืออย่าง33 ตังค์เนี่ย29 ตังค์เนี่ยช่องหนึ่ง3%กว่านะครับ2ช่อง3ช่องก็10%แล้ว พวกนี้มันจะทำคือช่องว่าง gap มันจะเยอะไง มันก็ทำให้ error ได้ง่าย อันนี้ก็ระวังนะครับ แต่ถ้าทะลุอันนี้ก็ต้องตามนะ อย่างที่33 ตังค์34 ตังค์ อันนี้ PP Premier นะ PPPM อันนี้เป็นไม่กี่ตัวนะในหุ้นต่ำบาทที่มันขึ้นได้ อันนี้ขึ้นตั้ง 8% เลย ดูรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์โอเคนะครับ ยังไม่ได้ไปขาขึ้นชัดเจนนะเพราะลงมานานเหลือเกิน รายวันนี้ก็สวยรายวันนี้สวยจะได้เลยนะแล้วลงมาพักเหมือนกับพักฐานจบแล้วนะถ้าดูอย่างเงี้ยรายวันเนี่ย ขึ้นต่อหรือเปล่าอันนี้บอกไม่ได้ นี่ให้แนวต้านตรงนี้นะครับ44 45 ตังค์เนี่ย แล้วคัดเราก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างกว้างหน่อยตรงโหต้องอาจจะต่ำมันต้อง6 ตังค์อ่ะ อันนี้ก็ตามระบบแล้วกันแล้วราย120 นาทีก็โอเคนะ แต่มันคือมันขึ้นมาเยอะตรงเนี้ย ตอน25 สิงหาเนี่ยขึ้นมาเยอะตั้งแต่22 ตังค์ขึ้นมาถึงตั้ง44โอ้ 100% นะภายในเวลาไม่กี่วันเอง โหดมากเพราะตัวมันเล็กไหมแล้ววอลุ่มมันก็มาในช่วงนั้น เดลต้าอยู่ตรงนี้นะฮะ44 45 ตังค์ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับอย่าให้หลุดแนวรับนี้ อันนี้ ever รายสัปดาห์นี่โอเคนะแต่รายสัปดาห์นี่ก็เป็นขาขึ้นเนี่ยตัวก้อนเนี่ยเป็นขึ้นแล้วนี่พักฐานลงมานะอันนี้เราไม่รู้นะครับมันจะพักฐานอีกนานแค่ไหน จริงๆอ่ะ SI ลงมาต่ำๆเลยก็ไม่ได้เสียหายเลยนะถ้ามันราคามันสามารถยืนอยู่ได้นะครับ อย่างเงี้ยดีแล้วเวลาพอ RSI อยู่ต่ำๆราคามันอยู่เหนือเส้น50 วันใช่ไหมฮะ มันก็เขาพยายามเลี้ยงตัวไม่ให้มันลงก็คือเขาจะพยายามไม่ให้มันขึ้นลงนิดหน่อยให้ลงลงนิดหน่อยไม่ได้ลงมากเพื่อเลี้ยงให้ RSI ต่ำๆอย่างเงี้ยหุ้นจะมีช่องว่างเล่นขึ้นเยอะ ก็พวกนี้อาจจะวิ่งแรงแต่ยังไม่ถึงเวลานะอย่างเงี้ยรายวันก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าดูดีแต่ราย120 นาทีเนี่ยผมคิดว่านะวันจันทร์เนี่ย อาจจะมีการเด้งสั้นได้นะครับ เด้งแล้วไปไหนเนี่ย ถ้าทะลุ38 ตังค์ไปนะผมก็คิดว่าจะเจอ40 ตังค์เลยนะครับเพราะว่า RSI มันต่ำแล้ว ในรายวันรายวีคมันไม่ได้เสียหายอะไรนะก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ พอไอเนี่ยมัน120 นาทีมันลงมาเนี่ย มันก็ คือโอโซ มันก็เลยต้องเด้งเป็นธรรมดานะครับแต่จะไม่ใช่ รายสัปดาห์รายวันเป็นขาลงชัดเจนแต่ตัวเนี้ยมันดัน oversold เราไม่ควรเล่นนะครับคนละกรณีกันนะครับลองไปศึกษาดูnusa เนี่ย ก็ขึ้นไปเนี่ยนี่ช่วงนี้ก็เป็นการ technical rebound แต่พอผมเห็นช่วงเนี้ยผมว่ามันสวยนะ ตรงเนี้ยผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นก้อนเนี่ยมันขาขึ้นนะเพราะไอ้เนี่ยมันยังไม่ได้ เส้น50 วันมันยังไม่ได้เอียงอะไรมากมายแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มชันแล้ว แต่ก็รอมันแค่มันปรับความชันเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเราจะ หาจุด cut loss ในรายสัปดาห์เนี่ยมันรับเหมือนจะอยู่นะเนี่ยพอดีเลย ย้ายดูตรงนี้นะกันรายสัปดาห์หรือรายวันก็ได้วันให้อยู่ตรงเนี้ยมันก็เส้นเดียวกันนะฮะหลุดไปเราก็ต้อง หนีไปก่อน position ก็ต้องปิดไป อันนี้36ตังค์เป็นแนวรับถัดไปนะครับ ดูเหมือนจะดีนะ ดูดีเนี่ยแต่ข้อวันเนี่ยมันไม่ค่อยดีตรงที่มันหลุด50ก็ไม่เป็นไรนะมันพวกนี้มันก็หลุดได้ error ได้นิดหน่อยแต่ไม่ใช่หลุดลงมาอย่าง30กว่า40อย่างเงี้ยมันก็คงไม่ error แหละ อันนี้ระหว่างนะอันนี้นี่หุ้นอีกที่เหลืออีกตัว2ตัวมันจะเป็นหุ้น2 บาทกว่านะ ยูนิมิตเนี่ย ผม จริงๆกราฟอย่างเงี้ย ผมชอบนะที่มันค้างอยู่ข้างบนนะ6-70เงี้ยแสดงว่ามันเป็นขาขึ้นชัดเจนนึกออกไหมไอไซอ่ะ ถ้ามันกองอยู่ข้างล่างนานๆมันก็คือเป็นขาลงชัดเจน ไม่ใช่ว่ามัน overbought เราต้องดูประกอบกับตัวอื่นนะอย่าไปดูเฉพาะตัวมันนะผมไม่เคยดู ตัวมันเองอะตัวคนเดียวว่าแล้วเราจะบอกว่าไอ้30มัน oversold 70 overbought มันไม่ใช่มันใช่ตามหลักการมันใช่แต่มันดูอาจจะ error เราต้องดู time frame ใหญ่กับเล็กอีกถัดไปดูประกอบด้วย อย่างเงี้ย ชัดเจนนะดูนะครับ เนี่ยเป็นขาขึ้นนะ แล้วรายวันเนี่ยเหมือนจะปรับฐานใกล้ลงมา50วันเสร็จแล้ว แล้วทำยังไง120นาทีเนี่ยอยู่ต่ำๆเนี่ยผมคิดว่านะตัวเนี้ยทั้งหมดมาเนี่ยผมว่าสวยสุดเลยนะ ผมว่าน่าจะเด้งได้นะครับ แล้วเวลาเด้งกันเนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะเดานะครับจากกราฟใช้คู่กัน3 time frame เนี่ย UEC นะครับน่าจะเด้งมาถึงนี่เลยนะ29กว่า20ตังค์น่าจะได้นะครับลองดูให้ดีนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันอาจจะผิดก็ได้แต่ก็ คือมันก็เป็น pattern ที่เราคุ้นๆอยู่แล้วอ่ะคุณลองศึกษาดูคุณก็จะเข้าใจว่า แต่ ว่ามันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้หรือคุณจะตี trend line ก็ได้ เนี่ย ให้ผ่านเนี่ยถ้าผ่านก็จะสวยนะกดแนวพักฐานอันนี้เรียกพักฐานนะครับมันไม่ใช่ขาลงนะ อันนี้ต่อให้มัน UEC มันมาจากกี่บาทเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ6 บาทเนี่ยโอ้โหโหดนะโหดเหมือนกันเนี่ย6 บาทมีมากกว่านี้ไหม โอ้ตาย12 บาทเหรอ โหดมาก12 บาทมา2เหลือ2 บาท6เกือบ6 เท่า เนี่ยถ้าดูรายมันก็มันก็ยัง รายมัน overbought ไปแล้วนะชัดเจนนะครับ ถ้าราย week อะ ราย week มันสวยแต่เพียงแต่ว่าราย week overbought แล้วพยายามปรับฐาน คิดว่าน่าจะปรับฐานใกล้เสร็จแล้วแหละถ้าเสร็จแล้วก็ผมว่าน่าจะอาจจะเล่น rebound ได้สั้นๆไม่ใช่เล่น rebound ก็อาจจะเรียก rebound ก็ได้เพราะว่าตราบใดที่มันยังไม่ทะลุตรงนี้ผมก็คิดว่ามันยังไม่สวยอยู่นะ ยังไม่สวยมากมายก็คือตอนนี้มันก็สวยอยู่แหละแต่ถ้าจะให้แรงวิ่งแรงๆก็ต้องสัก320ขึ้นไป322เนี่ย อันนี้ตัวสุดท้าย win นะครับ วินโค้ด เนี่ยรายสัปดาห์ ก็ over ตอนนี้ก็น่าจะ overbought นิดแล้วนะ แต่เห็นไหมคุณดูสังเกต มันเรียงตัวได้สวยมากเลย ตีแล้ว ตี body ก็ได้นะฮะอย่างให้หลุดตรงนี้นะ สัก82ตังค์เป็น82ตังค์ก็ต้องเท่าไหร่ 18% น่าจะตรงนี้โอ้เยอะเหลือเกิน cut loss 18% รายวันตีอย่างนี้ก็ได้นะฮะเปลี่ยนเฉลี่ยความชันอะไรอย่างเงี้ยก็จะลดลงเหมือน 93% ถ้าทะลุตรงนี้ไปหน้าตามนะ10 บาท 12อันนี้ รายสัปดาห์ดูดีนะฮะรายวันก็ดูใช้ได้เลยราย120ทีก็ดูไม่น่าเกลียดอะไรนะสามารถเลี้ยงอยู่บนนี้ได้ แล้ว cut loss อยู่ตรงไหนผมแนะนำอย่างนี้นะครับ cut loss เนี่ย90 ตังค์หรือ trend line เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเราพอลงมาต่ำๆเนี่ยคุณก็ ซื้อกลับมาซื้อเดิม เวลาหาหุ้นเล่นเนี่ยคุณก็เล่นตัวเดิมๆนะครับถ้าคุณชอบตัวนี้ชอบตัว A คุณก็เล่นไปเถอะ แล้วคุณก็จะรู้นิสัยมันเองนะขายแพงขายแพงๆแล้วก็มารับต่ำๆหรือ short against port ถ้าคิดว่าจะลงแน่ๆ short ไปก่อนแล้วค่อยมารับซื้อต่ำๆก็ได้อย่างเช่นอยู่10 บาท คุณคิดว่าลงแน่ๆคุณขายที่10 บาทใช่ไหมฮะแล้วคิดว่าจะลงกราฟมันไม่สวยคุณก็ขายไปเลย ถ้าถูกทางนะคุณอาจจะไปรอซื้อที่8 บาท ก็ได้ซื้อจำนวนเท่าเดิมแต่ต้นทุนคุณถูกไป2 บาทแล้วนึกออกไหม ก็วิธีอย่างนี้ก็ได้หรือจะ ถ้ามันขึ้นคุณขายไปก่อนแล้วคุณมารับต่ำๆถ้าคิดว่ามันยังเป็นขาขึ้นชัดเจน อันนี้ก็วิธีมันก็มีเยอะแยะ108ก็ลองดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้แค่นี้แล้วกันนะขอบคุณครับ